หมอช้างเผย สิบสอง ราศี ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ พลิกร้ายกลายเป็นดี ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวง สิบสอง ราศี เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอช้างทศพรศรีตุลา เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนของดวงดาวหลายดวง ที่ส่งผลให้กับทั้ง สิบสอง ราศี ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความรัก และราศีที่ต้องระวัง นอกจากนี้ยังมีราศีที่ต้องเรียกว่า คิดว่าไม่มีโชค แต่เดือนนี้จะถูกรางวัลได้เงินก้อนโต ชื่นใจอย่างแน่นอน สามราศีดวงการงานดี วาสนารุ่ง ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม เป็นราศีที่เข้าตากรรมการ ราศีที่ผู้ใหญ่ เจ้านาย ได้รับการโปรโมท หรือใครอยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีการลงทุน มีความก้าวหน้า ในเรื่องของการงานที่ดี จะมีบริวารลูกน้องที่มากขึ้น มีตำแหน่งอาชีพที่ต้องรับภาระเยอะ แต่อย่าไปกังวลใจ พอที่ทำมาทั้งหมดจะเจริญก้าวหน้า วาสนาดีในหน้าที่การงาน มีเรื่องของการเดินทางที่นำโชคเข้ามาให้ การติดต่องานในที่ไกลๆ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ อาจจะดูวุ่นวายหน่อย แต่ส่งผลดีในเรื่องของความก้าวหน้าแน่นอน ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ได้ต่อยอดเป้าหมายแห่งความสำเร็จ ชีวิตของคุณ เรื่องงานจะมีการเปลี่ยนแปลง และมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น ราศีธนู เป็นราศีที่ก่อนหน้านี้ มีความวุ่นวายจุกจิกหลายอย่างในองค์กร ดูสับสนไปหมด แต่ในเดือนตุลาคมนี้ จังหวะดวงดาวมีความราบรื่น และความก้าวหน้าได้โคจรเข้ามา ในเรื่องของงาน อาจจะมีคนช่วย support แบบไม่เปิดเผย หรือเป็นเบื้องหลัง นี่ก็อาจจะดี หรือการเจรจาค้าขาย ติดต่อซื้อขาย จะมีข่าวดี มีตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือขยับขยายไปในทิศทางที่ลงตัว ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม มีความก้าวหน้า โปรโมทไปในทางที่ชัดเจนมากๆ ถ้าในช่วงปลายปีแบบนี้ ใครที่กำลังรอลุ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งใหม่ การเลื่อนขั้น หรือการขยับขยาย หรือช่วงเดือนตุลาคมนี้ ราศีกุมบางคน รอลุ้นการเรียนการศึกษาต่อ จะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดี จะมีโชคในเรื่องของการศึกษา ในเชิงความเติบโต จะต้องมีข่าวดีอย่างแน่นอน สี่ราศีการเงินพลิกฟื้น คล่องตัว ราศีตุล สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน มีโอกาสเรื่องของรายได้ที่ไม่คาดฝัน โชคลาภ การเสี่ยงโชค และรวมไปถึงรายได้ประจำ มันจะมาจากที่เราไม่คิดว่าเขาจะมา การค้าขายหรือทำสัญญากับเรา ติดต่อซื้อขายกับเรา หรือเงินก้อนโตที่จะทยอยได้มา ราศีตุล อะไรที่เป็นเคราะห์ เป็นทุกข์ หรือเป็นปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องเงิน หรือเรื่องอื่น ในเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ฝากเรื่องรอยต่อ จะมีการกระเทือนไปนิดหนึ่ง แต่หากผ่านไปได้ จะเจอเส้นทางที่ดี พุ่งทะยานเลยทีเดียว ราศีกรกฎ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม มีโอกาสเรื่องของรายได้ใหม่ๆ เรื่องของการเงินที่ดีขึ้น มีสินค้าใหม่ๆ หรือการจับมือร่วมหุ้น ทำอะไรต่างๆที่ดีขึ้น เดือนนี้สบายใจเรื่องของการเงิน แต่เรื่องของรายจ่ายก็จะตามเข้ามา ก็ต้องระวังโดยเฉพาะในเรื่องภายในครอบครัว ต่อเติมบ้าน ทำที่อยู่อาศัย หรือรายจ่ายที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว บุตรหลาน บริวาร หรือเรื่องเสียเงินที่ยังไงก็ต้องเสีย แต่ฝั่งรายได้จะทำให้ราศีกรกฎ มีความมั่งคั่ง และมีจังหวะการเงินที่ดีขึ้น ราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม มีความต่อเนื่องในเรื่องของการเงิน คุณจะมีโอกาสในเรื่องที่เคยต่อรองกันไว้ หรือใครที่กำลังรออะไรบางอย่าง เดือนนี้ก็จะมีช่องทางมีโอกาส ในเชิงของรายได้ต่างๆ ก็จะทำให้ราศีเมษ เป็นราศีที่พ้นเคราะห์ในเรื่องของการเงิน อย่าลืมว่า เดือนตุลาคม มีดาวเปลี่ยนเยอะ ราศีเมษจะเป็นราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ แต่ผลไปในทางที่ดี แต่ย้ำนิดเดียวว่า พายุเพิ่งจะออกจากดวง ก็จะมีฝนตกไปปรอย แต่หลังจากนั้นท้องฟ้าที่แจ่มใสรอคุณอยู่ รวมถึงการทำงาน ที่มีจังหวะเรื่องของการทำงานที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคจะลดน้อยลง และเป็นราศีที่มีผู้ใหญ่เป็นตัวช่วยให้ได้ดี ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม รายรับรายจ่ายเข้ามา มีโอกาสเพิ่มพูนเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ฝั่งรายจ่ายก็ไม่ได้น้อยลง หาได้เยอะ แต่ก็เสียเงินเสียทองไปด้วย ต้องวางแผนในเรื่องของการหมุนเงินให้ดี ถ้าเป็นเงินในเรื่องของการค้าขาย ยอดขายทะลุเป้า จะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีกับตัวคุณ หรือใครที่หล่อลุ้นโชคลาภ ชอบลงทุนอะไรที่เสี่ยง ช่วงนี้มีโอกาสได้ลุ้น ได้เงิน ได้โชค เอาเงินมาหมุนมาใช้ มาลงทุน สองราศีดวงมีโชค เด่นในเรื่องความรัก ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน โดดเด่นมาแรง และยังมีข่าวดีเรื่องการงานและเงินอีกด้วย จังหวะดวงดาวก่อนหน้านี้ ถ้ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ในเดือนตุลาคม ปัญหาต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลาย ดีขึ้นกลับมาพูดคุย คืนดีกัน เดือนตุลาคมนี้ มีข่าวดีเข้ามาสำหรับคนโสด เป็นราศีที่มีเสน่ห์มาก จะมีโอกาสได้ลุ้น ได้ตัดสินใจอย่างไร อยู่ที่ตัวเรา การเงินการงานจะลงตัว เริ่มสำเร็จมากขึ้น มีรายได้อย่างต่อเนื่อง รายได้ที่มาจากงานอิสระ จะดี เงินเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอน ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดวงเด่นมากเรื่องความรัก อุปสรรคปัญหาที่เคยเกิดขึ้นจะลดน้อยลง สำหรับเรื่องที่เคยผิดใจกัน เรื่องงอนกัน จะได้รับการแก้ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ราศีพฤษภยังมีข่าวดีเรื่องของการทำงานอีกด้วย แต่เรื่องของการทำงานอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน ได้รับโอกาสใหม่ หรือมีสิ่งแปลกเข้ามา หรือเราอาจจะไม่มั่นใจในความสามารถ แต่ขอให้เราลุยเต็มที่ คุณจะมีตัวช่วยที่ดี ส่งผลให้เกิดโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าที่ดี ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สามราศีต้องเตือน ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ระวังเรื่องของการออกหน้า คิดว่ายังไม่ควร ควรเป็นช่วงที่เหมาะกับการเตรียมตัวมากกว่า เรียกว่าในช่วงเดือนนี้ ถ้าอยู่ในช่วงเตรียมจะดี แต่ถ้าถูกผลักออกมาให้อยู่ข้างหน้า ต้องระวัง เพราะอาจจะถูกนินทาใส่ร้าย มีเรื่องให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีข่าวดีรออยู่ในเดือนพฤศจิกายน และธันวาคม และเรื่องต้องเตือนคือเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของความเครียด ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ จังหวะดวงงานคึกคัก มีการเปลี่ยนแปลง ระวังปัญหาที่ตามมา หรือการพบเจอผู้คนเยอะ มีความขัดแย้งในเรื่องของการทำงาน ศัตรูคู่แข่งจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณ และระมัดระวังเรื่องของเพื่อนร่วมงาน อย่าไว้ใจใครเยอะเกินไป จะส่งผลกระทบ ส่งผลเสียมาถึงตัวเรา ให้ทำด้วยตัวเองจะดีที่สุด ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ได้รับผลค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงเดือนนี้เรายังสามารถทำได้ตามปกติ เพียงแต่ต้องมีสติ เดือนนี้อย่าบู๊ อย่าออกหน้า อย่าปะทะ จะมีโอกาสแห่งการมีปัญหา และถ้ามีโอกาสเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะติดต่องาน สัมมนา ออกบูธ หรือเจอคนเยอะ เปลี่ยนสถานที่ไปก็จะแก้ดวงได้ ดวงดาวแรงแบบนี้ อาจจะให้ผลดีในบางเรื่อง เรื่องของโชคลาภ เรื่องที่อยู่ดีๆ เป็นคนที่ไม่มีโชค อาจจะกลายเป็นคนถูกรางวัล ได้เงินก้อนโต ช่วงเดือนตุลาคมก็เป็นไปได้ พยายามสวดมนต์ไหว้พระ เลี่ยงอบายมุข ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใจเย็นๆ และดวงดาวเหล่านี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแน่นอน อย่างไรก็ตาม ในเดือนที่แรงแบบนี้ หมอช้างกล่าวว่า เดือนนี้มีเทศกาลกินเจสิบวัน รวมล้างท้อง ให้เราได้สะเดาะเคราะห์ ต่อบุญ และเชื่อว่าการถือศีลกินเจอย่างตั้งใจ จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบา หรือลดการปะทะความแรงของดวงชะตาลงได้นั่นเอง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ